สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ผู้กำกับโจ้นะครับที่ปลิดชีพตัวเองในห้องขังนะครับเท้าความไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับผู้กำกับโจ้เป็นเหมือนแบบ ตำรวจหนุ่มเลือดใหม่ไฟแรงนะครับที่มีโอเคมีโปรไฟล์ดีนะครับมีแฟนเป็นนักแสดงสาวมีรถซุปเปอร์คาร์แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็เหมือนกับมีการปล่อยคลิปที่ มีการใช้ถุงดำนะครับแบบว่าครอบหัวผู้ต้องหาค้ายาเสพติดจนแบบเสียชีวิตแต่เหมือนกับตอนแรกทางญาติสงสัยนะครับแล้วปรากฏว่ามันมีการปล่อยคลิปออกมาก็เลยทำให้ผู้กำกับโจ้โดนจับไปนะครับก็ คร่าวๆก็คือเหมือนโดนจับไปแล้วประมาณ3ปีนะครับแล้วเรื่องที่มันเป็นข่าวใหญ่ในช่วง ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็คือการที่ผู้กำกับโจ้เสียชีวิตในห้องขังนะครับก็คือทางญาติ ทางแม่น้องสาวทางแฟนหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็ ทางผู้กำกับโจ้นะครับมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีปัญหากับผู้คุมมีการโดนซ้อมนะครับโน่นนี่อะไรเงี้ยครับแล้วก็พอร้องเรียนไปก็ไม่มีความคืบหน้านะครับประมาณนั้นแล้วก็อยู่ดีๆผู้กำกับโจ้ก็ เสียชีวิตนะครับก็เลยเป็นที่มาของรายการในวันนี้ที่แบบมีการมานั่งวิเคราะห์กันนะครับประมาณนั้นก็จะมีมุมมองของทาง อดีต ผู้คุมในกรมราชทัณฑ์นะครับก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีขั้นตอนวิธีการนู่นนี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ มี การเปิดภาพในกล้องวงจรปิดนะครับก็คือเหมือนกับมีการเดินเข้าไปแล้วก็มีผู้คุมมาเจอพอผู้คุมมาเจอปุ๊บ ก็มันก็จะมีเป็นข้อสงสัยนะผู้คุมมาเจอปุ๊บแล้วแบบเหมือน ต้องวิ่งย้อนกลับไปอีกทีก็เลยทางอดีตผู้คุมก็อธิบายว่าอ๋อกุญแจมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันโอเคทุกห้องมันจะล็อกเสร็จเอากุญแจจะไปมอบให้แบบหัวหน้าและในหัวหน้าก็จะมีกล่องเก็บอีกอะไรคือแบบขั้นตอนมันจะยุ่งยากนะครับประมาณนั้นกว่าจะแบบเอากุญแจมาเปิดได้นะครับซึ่งก็คือไม่ทันการนะครับประมาณนั้นแล้วก็ในมุมของผู้คุมก็คือเหมือนกับโอเคมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ มันจะมีคำถามว่าทำไมไม่ช่วยเลยงั้นงี้งั้นก็คือหมายว่าสมมติพอตัด ในตัวห้องขังมันจะไม่มีเชือกใช่ไหมครับก็คือจะใช้ตัวผ้าเช็ดตัวผูกอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ สมมติถ้าไปตัดปุ๊บตัดเสร็จทางผู้ต้องหาที่ล้มลงไปไปกระแทก แล้วก็เป็นรอยช้ำก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวเดี๋ยวโดนซ้อมหรือเปล่าอะไรมันก็เลยเหมือนว่ามีความก้ำกึ่งว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยนี่คือเรื่องเล่าของทางผู้คุมนะครับแล้วก็ทางคุณหมอหมูนะครับก็อธิบายว่า ในมุมมองของเราเราก็เหมือนกับเฮ้ยมันทำได้เหรออะไรเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่ามันก็ดูไม่ได้สูงมากนะครับประมาณนั้นก็แต่ทางการแพทย์บอกว่ามันเป็นไปได้ในการผูกไม่ว่าจะสูงจะต่ำแต่พอแบบเหมือน มันใช้คำว่าเกินระยะเวลาสมมุติถ้ามีอะไรมารัดคอนะครับเกินระยะเวลากี่นาทีว่ากันไปก็จะทำให้หมดสติพอหมดสติมันก็เลยจะยาวแล้วพอเลือดไม่เลี้ยงสมองก็จะเสียชีวิตซึ่ง ในรายการนะพี่หนุ่มแกก็จะแบบเหมือนทำให้ดูไม่ใช่ ใช้คำว่า สาธิตให้ดูว่าการผูกผ้ากับตำแหน่งที่มันผูกอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ย้ำนะครับว่าใครที่มีลูกมีหลานมีเพื่อนฝูงนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่อย่าไปลองทำนะครับเพราะว่าพี่หนุ่มแกบอกว่าแกเคยมีคนรู้จักเสียชีวิตกับเรื่องนี้มาแล้วนะครับดังนั้นเตือนเตือนลูกเตือนหลานนะครับว่าเรื่องนี้ห้ามล้อเล่นเด็ดขาดนะครับประมาณนั้นแล้วก็ในมุมมองของท่านเรวัตที่เคยเป็นหัวหน้าผู้กำกับโจ้มาก่อนก็คือเหมือนกับบอกว่ากับโจ้เนี่ยก็เอาเรื่องคดีเก่านะครับคือเหมือนกับว่า ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจคือเหมือนจะแบบ ทดลองทำตัวที่ถุงดำนะครับคลุมตัวผู้ต้องหาแต่ปรากฏว่ามันมีการผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วตัวผู้กำกับโจ้เนี่ยก็คือบอกว่า รับผิดชอบแทนลูกน้องทุกคนก็คือแบบเหมือนรับผิดเป็นคนเดียวนะครับอันนี้คือมุมมองของท่านเรวัตนะครับแล้วก็ส่วนมุมมองเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมองว่า ถ้าไอตัวคลิปที่มาเปิดในรายการเนี่ยมันจะเป็นแบบสั้นๆตัดไปตัดมาใช่ไหมครับก็ ท่านเรวัตก็บอกก็ ถ้าจริงเนี่ยตัดแค่นี้คนมันก็เหมือนคนนอกก็จะดูว่าตัดต่อมาหรือเปล่าแต่ก็มีการโฟนอินของโฆษกของทางกรมราชทัณฑ์ก็บอกของจริงมันยาวมากแล้วมันไม่มีอะไรก็เลยตัดเฉพาะสำคัญสำคัญมาท่านเลยว่าบอกก็อย่างเงี้ย เปิดพิสูจน์เลยให้นั่งดูตั้งเป็นจะกี่ชั่วโมงก็นั่งดูกันไปเลยในช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันว่ามันมีคนเข้าไปเพราะมันมีมุมมองว่า ทางญาติที่ติดใจว่าแบบเป็นการจัดฉากหรือเปล่าทำให้แบบ จัดฉากแล้วก็ไปผูกแล้วก็แขวนอะไรเงี้ยจนทำให้เสียชีวิตนะครับประมาณนั้นก็ท่านเลยก็บอกก็เนี่ยเอาเลยจัดการเลยประมาณนั้นว่าแบบ มาเปิดให้ดูเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับว่าแบบ มันมีคนเข้าตามเข้าไปหรือเปล่ามีคนหลบออกมาหรือเปล่าไม่ต้องมีการตัดเฉพาะช่วงเวลามานะครับประมาณนั้น ก็ ของ ทนายแก้วนะครับก็จะเป็นมุมมองว่าพี่หนุ่มก็สงสัยแล้วเรื่องคดีล่ะว่ายังไงก็คือถ้าคดีอาญาที่เป็นเรื่องของ ทำร้าย ผู้ต้องหาคดียาเสพติดเสียชีวิตอันนี้ก็คือเหมือนกับว่าก็คือจบไปเลยเพราะว่าทางตัวใช้คำว่าผู้ก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับแต่เรื่องทรัพย์สินอันนี้ก็คือจะเป็นแบบก็ต้องมาเหมือนกับ ติดต่อหรือว่าทางทนายก็ต้องต่อสู้กับศาลชี้แจงให้ศาลรู้ว่าแบบสมบัติที่เหลืออยู่อันนี้มัน ได้เป็นแหล่งที่มาจากไหนนะครับแล้วก็คือคนที่ได้ไปก็จะเป็นตามเหมือนตามลำดับของครอบครัวนะครับอาจจะเป็นถ้ามีภรรยาจดทะเบียนก็เป็นภรรยาแล้วก็เป็นแม่เป็นน้องเป็นตามสายเลือดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอีกทีนะครับ ก็ในมุมมองก็อ๋อแล้วก็ที่สำคัญคือมันจะมีนักโทษที่แบบอดีตนักโทษนะครับที่เคยอยู่ในเรือนจำบางขวางแล้วก็อยู่แดน5ก็ออกมายืนยันนะครับว่าแดนนี้จะเป็นเหมือนกับ นักโทษที่แบบ สุดๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็เคยเข้าไปอยู่แดนนี้เหมือนกันมันจะเป็นเหมือนการกดดันกันละกันนะครับว่าแบบ เอ้ยเดี๋ยวกูจะเล่นมึงนะเหมือนใช้คำว่าเขาใช้คำว่ากดดันทางประสาทนะครับว่าจะขู่ว่าจะทำร้ายนู่นนี่จนแบบเครียดซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้นะครับแล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าทุกวันนี้ไม่สามารถไว้ผม skinhead ได้เพราะว่า มันจะมีรอยที่ตัวเองเคยทำร้ายร่างกายตัวเองมาก่อนเพราะว่าด้วยความเครียดที่อยู่ในแดนนั้นนะครับประมาณนั้นแล้วก็อีกมุมมองหนึ่งของทาง ท่านเรวัตก็คือมองว่า อ๋อมันจะมีมุมมองอีกว่าเอ้ยอยู่มาตั้ง3ปีแล้วทำไมถึงอยู่ดีถึงมาคิดทำแบบนี้ถ้าคนที่ทนไม่ได้รับไม่ได้กับการเปลี่ยนแปลงมันก็น่าจะทำไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าท่านเรวัตก็บอกอ๋อมันมีมุมมองหนึ่งคือว่า ช่วงไทม์ไลน์ที่เกิดเรื่องเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการแบบเหมือนยกย้ายตำแหน่งแล้วก็ ใช้คำว่าเพื่อนรุ่นของผู้กำกับโจ้ก็คือต่างคนต่างได้แบบ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งที่ดีขึ้นซึ่งถ้ายังอยู่ข้างนอกผู้กำกับโจ้ก็คงได้โอกาสเช่นนั้นเช่นกันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นปมให้ทางผู้กำกับโจ้คิดสั้นขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของท่านเรวัตสุดท้ายก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของผู้กำกับโจ้มาณที่นี้ด้วยนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงอยากให้สรุปรายการอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ